เอาแต่สงสารอัน <coughs> ยายนั่นอุ้มหลานไห้นะว่าซะ เบิ่ง โยเหลือใจ อุ้มหลานไปหอดผู้ใดหอดประตูหอดเขาไก่
กูเข้าไปเบิ่งงานคลิปบักกินหน่อย มึง อุ้มอีได้
อันเมื่อยหายไปจังเนาะอีแม่น่ะเนาะแม่ เอาก็ยังเว่ากันมองๆเขาพูดออกมาปังเลย โอ้ย ให้จะบุเรือใจ
ลืมแล้วแหละมากิน
อัน
ก่อนกำลังเกลือหมูถิ่มไปใช้ไปมัน
ไม่ได้ตายนะหอยย่างอีตายยังโคตรเอื้อยแล้วว้าย หน้าก็อีปาน ก็อีปานมันก็เป็น อีชูลงหน้าอีปานแม่
วันนี้บทิคนเด็ก
ไผเป็นอีหยังกับผู้นี้ผู้เจ็บผู้ป่วยไผตายอีกแล้ว
ลูกแล่นมาหา
ลูกแรกสัตว์มาพี่
พี่น้อง ได้ข่าวได้สอดดอกไม้บ่บอยลงมานะ
จะไปเอาให้เพราะว่า
หาเงินเบิดจ่ายกันนี่ จ่ายเบิดเมือง
ดีดอกลานก็จะบ่ได้อันถึกเลขแน่
ใครถือพี่
ถึงเลขให้
มาหาไว้ร้อย
บอก
ให้อำมาลาเลยถือ
บัดกูบ่ถือ
คุณละ 50
ซื้อทะเบียนรถต่ำก็ 70ทะเบียน
ที่บ้าน
คือบ่ซื้อรถเจ้าของสองหาถือ
รถ
เออ
แม่นบอก
ออกสองหา
กูซื้อจะฮะ
โอ้ยพี่น้อง
กูซื้อจะ 32
เฮาคิดว่าจะ
เงินค่าข้าวโพดก็บ่พอหอดกันค่ายาบัดนี้
เว้าอีกทีแล้ว ขาย10สวนก็บ่อยู่แล้ว
เบิดเงินเป็นหมื่นป่ายเนาะ
ตายก็สิตายยอมข้าวโพดก็เหลือใจแล้วก็หาย
เจ๊ตะกี้เบิดเงินหมื่นป่ายนะคะ
เขาเริ่มเบิด
จนบ่เหลือจักบาท
เก็บเงินรถตำหมดรถมากระโพดบ่ได้ตำ
รูป
ลุบบ่
เขาพาให้ไว้ที่เบิดเป็นแสน
ร้านก็ รับแต่มันก็แม่ให้ก็
เทละคลิปอำมาลา
จนมืดจนอีร้อยมา
อีแม่น่ะอุ้มมันอีร้อยไห้อุ้มหลานน้อยแล่นหาเจ้าไห้ห้องท้องแตก
แล่นออกแล่นเข้าที่อยากเห็นอะไร
อุ้ม เลยเหรอ
แล่นออกแล่นเข้าได้สิฮอดก็บ่ฮอด
น้องกูตายแล้วคนวะตายย้อนบักกะโพดกูเอ้ยแล้วมันไห้
ของมันอุ้มหลานอยู่นี่
บ่เสือ
แล่นอุ้มหลานเหรอ
เนี่ยเขาเนี่ยจะไปขายของเขาโคตร
มันบ่ได้ไป
ของมาข้าวโคตรมันขายบ่เบิด
มันบ่ได้ไป
บอกกีไปจักกีเขาห้องน้ำมาไปเห็นเอื้อยหายอยู่ให้ไปปิด
ไปบ่ทันซ้ำมันเข้า
มันอยู่ในนี้เหรอมานี่แม่จึงเพาะไปเลย ออกจากห้องน้ำ
เป็นจังได๋เอ้ยอุ้ยคือยังงามอยู่คือเก่าแต่อีได้
ไปลอกหาอีหยัง
ไปรอหาผู้ชายเป็นแต่ละมือก็บ่เคยได้
สายหล่อ
เดี๋ยวขึ้นหนาเคี้ยว
คู่แข่งลำไยให้ทองคำนะผู้สาวขาหล่อ
เป็นยัง
ใส่ชื่อให้ไหมแล้วอีดอก
ใส่อันนี้เออเปลี่ยนสื่อเลย
อีดอกบัดนี้นะ
มันหนักหรอกซื้อไปลูก
ไม่ใหญ่ดอก
ไม่ใหญ่เลาะเนาะใช่เนี่ย เป่าให้ยาเลาะกับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ดอกกับพ่อใหญ่ดอกเด้อบัดนี้ห้องจังซี่เด้อบัดนี้
บ่แม่นอีหยังก็อีเลาะกับบักเลาะ
อีดอกกับบักเลาะ
อีเลาะกับบักเลาะ
นี่
เออเป็นนะ
มันต่ำไม่ได้คือมุ่นคักมุ่นแน่จนต่อ บัดเลขกูชื่อช่องช้านี่บออกมาออกช่องห้า กูชื่อช่องสามดิ หักครึ่ง
ใครเขาขี่รถมาน้ำต่ำตึบเลย
รถที่ตามทะเบียนรถที่ตามรถเข้าเจ้าน่ะ70พี่น้องเดี๋ยวถ่ายมันในหูแต่ว่า70มันต่ำไม่ได้เครื่องมุนแท้เลยนะ แสดงว่านักเติบนี่นะทู มือจนเจ็บเบิดนี่มือจนปวดมือยังปวดอยู่
เสือรถอันนี้มันแข็งซื่อๆได้พวกอัน ป้าเผานะ อันคือเสือรถเว็บน้อยเว็บหยังนั่นมุ่นปุ้ย
เพราะว่ารถคอยมุ่นปานนั้นนะคอยไปต่ำแล้วมันสะบัดท้ายรถคอยนะใส่รถเขา
เออ
แล้วคอยนะกระเด็นไปถือกระแวนรถบ่
เออ
แล้วตกลงมาแล้ว
ตกลงมา
นอก
เออนอก คันเจ้าออกบ่แห้งนะเจ้าออกถือเลนเลนขัวเจ้าออกนะ เจ้าละออกแห้งแล้วมันก่ายเลนเจ้าเลยล่วงไปเลนเขาบ่หมายนะ ถ้าเจ้าค่อยออกนะเจ้าถือเลนพอดีเพราะว่าเลนขัวอยู่ฝั่งกับนี่นะ
เจ้าเห็นอยู่เขาตอนมือตอนต่ำนะ เห็นแต่โดนแล้วจังเห็นแม่นบ่
ฮะ
ตอนโดนจังเห็นแม่นบ่
ไผเออจนลงที่แล้วไผสิเห็นอย่างนี้เสียงเขาว่ารถเขาดำหิน มาส่งแล้วบ่สร้างแล้วพาถ่ายมันตีดังตึ้มเขาว่า มาแล้วเสียงไห้หรือเปอร์เซ็นต์นั้นบ่แม่นแล้วบ่แม่นพาถ่ายรถ
เสียงยายรวยบ่หายบ่โอน หายเว่อร์น่ะเสียงยายรวย
ตายยังบ่ตายมันตายยังบ่โคตรอ๋อไห้แล้วบาดนี้
ยายรวยนะ
เออ บ่แม่นแนวอื่นเพิ่นไห้เพิ่นน้อยใจอันว่าสิตายยังบ่ข้าวโพดเพิ่น เสียงโอ้ยโอ้ยเอ้า แล้วคอยก็พักกันโจมไปขึ้นรถบักอ้อยแล้วก็ไปเลย แล้วคอยไปน้ำล้างไปรถอีมอนคอยนะ เจ้าไปก่อน
ผู้เห็นในกรณีนะคะ ไปนอนอยู่โรงหมอก็โรงพยาบาลกับผู้บ่าวมาหาผู้บ่าวตำรวจ
เดี๋ยวหน่อยเด้
มาเล่นมาเยี่ยมนำ
ยังเงินค่าห้าม
รอรอ <laughs>
<laughs>
อารมณ์กันรู้จักกันมา2-3 ปีแล้วเด้
โอ้
หังกะสิเห็นเมื่อคืนนี่
เอาไว้มื้อนี้มื้อวานของว่า
หังกะสิเห็นเล่ามาเล่นนำเมื่อคืนนี่
จนว่าสิตายปลาจนมาเล่นน้ำเขาบอกว่า
เออเจอคำบ่ตายก็สิบ่มาเล่นนำจะว่าสิตายป่า
เจ้าบ่มาตอนนี้บ่เห็นข่อยได้อเขาบอกว่า
เออ ผู้ว่าเราเป็นตำรวจอยู่พูนอยู่อันท่าแขกผู้ใด เรามาเวียกเราเลยแวะมาเล่นนำ รอรอจนเช้าเจ็บเช้าปวด
มีแฮงอย่าสู้กำลัง
อย่าดีเออ
รอ
แทนที่อยู่บนคืนก็บ่ได้พัดผ้าเมื่อ
รอบหนาเลยใช่โจ๊ะ
อย่างหัวแต่ลูกมาบ่เห็นไฟเธอง่วงมัด พอดีจะรีเข้าไปเนาะจะไปใช้เฮ้ยนั่นอ้าวเนี่ยผมมีไฟตะกี้เพื่อไปว่าเมื่อเบิดแล้วท่าน เอาเงินค่าห้ำเหรอ200
เห็นแต่ยายรวยอุ้มลูกให้สนั่นหวั่นไหวอยู่
ที่เฮาสิแบ่งให้เจ้าเอาคนบ่ได้แบ่ง
ว่านะ
ที่ว่าอยากแบ่ง
<laughs>
ว่าตายแล้วว่ะเนาะ
แล้วมันยากติดหั่นแหละ
หามันคือบอกมาต้มถาโม่เดี๋ยวเขา
เอาไปสอบรถพอเฒ่าเขาว่า
ชิม
ชี้มาไหน
เขา
บ่ได้ตายเนาะนี่ยังได้ตายยัง
เฮ็ดกระสอบลงเลย
ฮะ
โคตรอีกแล้วว่ะ
เอา
กราบสบายดีพี่น้อง
เขาไป
ถ้า
สบายดี
ถ่ายคลิป
ซื้อเลข 101มานะ
พี่น้องจ้าลูก
โอ้ คือหมานแท้
คนละ 50 บาทก็หมด
คนหาที่
เลขหาทองนะ
47มันซื้อแต่
เอา
47
47
กูซื้อแต่จดศูนย์
47 46
ซื้อคือกันพี่น้องเอ้ยหวยแดก ซื้อทะเบียนรถเจ้าของ23กับ70ที่ตำรถเขาหา
ไปสิเปลี่ยนน้ำยา
มันไปออก47 07 47ซื้อบ่เบิดน้ำจ้า
ก็ย่าแล้วเลขรถบกี้นี่มีแต่เลขโมเลยฮะ0747
รถพันทอง
คือ1,200
ใครอยู่ยังถือตั้ง100นะชู
อันถือ50 บาทนี่ ก็ไรน้อยนึง
ไอ้แม่เงินเฮง
ใครอยู่ถือตั้ง100ช่องพ่อเมีย
สาธุท่านโอ้ยแตกก็ซื้อมาเด้อเงินที่สาธุกัน
อามาแม่ อาจจะไปซื้อน้ำ
ยังสิไปหา
ซื้อน้ำท่อมมาต้มชูหมูกินนี่ไว้หมูจะมาเยี่ยมมายามนี่
ให้เขาทงทุกคนบ่
มาเยี่ยมมายามเพิ่นมาต้มมาชูกินทั้งหลายหมู่สิเอามาให้ผู้โตกินเนาะ โตบ่สบายก็หมู่แล้วเอามาสิกิน
จักมือ 7 มื้อแต่เก่าเนาะลุงไข่ถอดผายไม่เย็บอ่ะ
ก็สิเอามาชูหมู่กิน
มันไม่ได้เป็นไม้ละลายเด้ๆมาละ
บ่แล้วเขาต่อตรงนี้
นุ่งสิ้นก็จักนุ่งส่งจักบ่
เฮ้ย จำมัมจริงๆนะน้องเอ
อันนั้นเขาบอกเขาเว้าเขาก็เป็นห่วงโตแล้วปีเป็นมา
้ย
นี่เลย
บัดยากโง่เนาะ
เขาเป็นอยู่ใน
นี่เพลเป็นเด็กน้อยหูปาก
ไอ้นาง บ่ได้บ่ให้บ่ให้น้ำน้องว่าเลย
เฮ้ ย
นี่นะอีนางก็รับอีนาง
มันค่าเจ๊
ใบก้อย ใบก้อยวันมันใหญ่มึงให้ฉะนั้น
ตายสิตายยังบ่โคตรเอื้อยว้าย
ไปมีเท่านึงมันค่ะ
อันนอนกอดกอดก็อุ้มก็หายอะค่ะ
เชยหน่อยลอยแม่ไปจนมากับมันก็สิให้
แม่ก็ช่างสะช่างสะไปหอดผม หอดผมแม่ก็
เราก็นั่งเว้
ไป
ย
สิบ่ให้เสียงอีร้อยแล้วก็ให้เพ่งเพ่งอีร้อยก็ได้
บอยมันงอหัวอยู่
ที่บ่ให้นะได้แม่เล่นไปวัดตากข้าวเคียงก็ได้เหยียดนอนเหยียดก็ได้ไปสิบ่ให้เนาะ
ออกไปมันเหลือง
เสียงไห้สนั่นนี่นะหนทางนะห่วย
ว้ายมันมาต่ำเขามาโพด
ยายลี
กายแล้วบัดนี้ว่าเฮานี่รถเขาไม่เข่ามันว่ามันงอหัว
พูดมาแล้ว ยายลีกะ
ป้าป้าอยู่
ยายลีก็เริ่มให้แต่พูดแล้ว
นั่นคืองง
ผัวมันจนสั้นผัวมันก็สั้นย่าน
มันบ่บายบายใกล้แล้วมัน
เฮ้
มันย่างเรื่อง
มันยาก
ไปก็มาไปก็มาตามทางนะ
มันย่าน
มันเพราะว่ามันแล้วเลยเด้เนาะมันก็คือ
<laughs> เฮายังเฮาต่ำเขาแล้วเฮาล้มลงบ่แม่
ไม้บางง่างจากข้าง
ไผต่ำไผมาแล้ว
ตายเลยเนาะ
เพิ่นน้ำท่วมเลนเพิ่นไปต่ำเขาออกแหง
กำปึกกำมือเนาะ
ก็ไปเบิ่งกวดเบิ่งคักแล้วเบิ่งบนมันต่ำนั่นมันบ่ได้ต่ำทั้งหน้ามันต่ำข้างๆแล้วมันสะบัดท้ายไปรถ
อ๋อต่ำข้างเขา
เออแล้วรถสะบัดท้ายรถเจ้าน่ะสะบัดท้าย
มันก็แตกเนาะ
ถ้าไปต่ำตรงๆตัวหน้ามันสุดโถเจ้าบอกพุ่งกูบอกกับรถน่ะ
อืม
ไอ้รถก็ลงไปหันเจ้าก็ตุกพี่มันสิเกี่ยวกันยังกับของเจ้าต่ำเขามัน
อันนี้ต่ำข้างแล้วสะบัดก้นใส่แล้วคอยก็ล้มลงหัน
นั่นแล้วรถไปทางหนึงคนไปทางหนึง
นอนหงายโลก
มันว่ามันหลีกบ่มันว่ามัน
เออมันหักหลีกแล้ว มันพอนมันเห็นแวบๆแหละว่าเจ้าสิสลอเออท้าขอผู้ขี่รถไปน้ำลังคุยกับมันน่ะบัดแล้วเพิ่นบอกว่าสลอมันว่าเพิ่นละพูดออกมาโลดมันว่า
สิจอด
คอยนะคอยแล้ว
โง่แม่นบ่บ่อนต่ำนะยังบ่ได้โง่
เจ้าก็ไปนำบ่
ไป
มันจังหวะต่ำแล้วก็
เขามาคนเขาน่ะ
ออกซื่อ
ไปรถบักอะไรแล้ว
เขาเห็น
เด้อ
พอแวบๆมาแหละ
พี่น้องที่บ่เข้าใจนะคะ เรื่องของเรื่องน่ะตะเวนน่ะลงทางนี้นี่นี่นี่มันช่องตาตะเวนน่ะตกดินพอดีตะเวนน่ะมันทางนี้มันไปมันพอดีตะเวนกำลังสิตกดินเนาะมันตะเวนมันช่องตาพอดีเฮาขี่รถปืดออกไปมันก็บ่ได้บีบแต่ให้ตื่นจักดีเนาะ
เออมันก็ยอมรับอยู่ว่าเฮาก็ผิดเฮาก็บ่ได้ผิดแกมันว่า
ยังว่า
เฮามันบ่เห็น
มันเนาะคันนั้นทางโค้งเฮาส่องบ่เห็น
บีบแก
คือว่าเห็นรถเขามาแต่มึงสัญญาณแก่ซะก่อนโอ้เฮาติดบ่เฒ่าเฮายอมบ่ได้บีบแก่มันว่า
ก็เฮาไปครัวไปโคตรเนาะ
อีกอย่างกับตะเวนพอดีมันจ่อตาเลยเนาะตะเวนก็สิตก
คันเจ้าได้ยินเสียงแก่เนาะเจ้าก็สิหยุด
อืม
เพราะว่ารถสิมาอันเจ้าบ่ได้ยินหยังเจ้าก็พวดออกรถพวดออกรถก็บังเอิญมันก็มาโลดนะมันนั่นเห็นแวบๆแล้วเจ้าน่ะมันน่ะคอยแล้วมันน่ะ
บ่
มันก็บังต้นไม้เพิ่น
คนสุดจะเอกันหลีกบ่ทัน
มันหักออกไหน
สุคนใช่ตัวเองเนาะ
มันหักออก
น้อยเดียว
เออ มันก็หัก
บ่ ตั้งแต่มันเห็นผู้มาคันมันบีบแตรก็สิได้ยินอยู่
ได้ยิน
บ่ เฮานี่ไปเบิ่งบ่อนเกิดเหตุนะ เขาหักออกน้อยหนึ่ง
ทางมัน
ทางมันกว้าง
ทางมันบ่กว้าง
เพิ่นนี่นะออกแฮงแล้วขวมเลนต่อของ ธรรมดาเลนขวาเพิ่นถืกอยู่ เพิ่นออกไปนะ
รับเลย
แต่เพิ่นไปแฮงโพดแล้ววิดใส่เลนตัวเองนะ
พญาพรหมทัต
จะไปพุ่งเขานะ
โอ้
พญาพรหมทัตบ่
พรหมทัตบ่
พรหม
ทัตบ่
เออ อ้อ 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 อ้อ
แล้วเราขับ
เออ อ้อ อ้อ อ้อ
โอ้ โอ้ เด้อ ขี้ปลา โอ้ โอ้ ใส่แก้ว
สองตีน
ไปลงมานอนบ่
ขนมมันบ่เป็นเรื่องดอก บ่แซ่บคืออยู่
ขนมมันคือกันนั่นน่ะ
มีรสชาติมันจัก
ขนมสิไปเห็นพวมเขาไห้เสียงสนั่นหวั่นไหวในเบากีน่ะ
กินเอาโอกันกิน
อันนี้ขนาดไห้ย่างเลาะเนี่ยมันไปลักถ่ายไปนำก้น เออ เฮาไห้ เฮาบ่อยากปิ้นเขากล้องบ่ได้ เฮาไห้ เฮาบ่อยากเขาเห็น
โอ้ย พอจะง่วงหน้า
มันยัง มาเนาะ มันยังเอาไปนำไปก้นพระผู้
สิขึ้นรถแล้ว
เมื่อยไห้แล้วนะ เศร้าแล้ว
สิขึ้นรถก็ง่วงหน้ามาว่ะ
เศร้าแล้วคิดได้เพราะว่า โอ้ย สิตายจนพระโคเอื้อยแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คำเก่านะ รับไปรับมาอยู่
เขาแต่สิพากันเบิ่งอยู่พุ่น
เขาแล้วเบิ่งชื่อแล้วว่าเขาไห้นำเขาว่ะ เออ เขาไห้นำแม่ยายแม่ลูกอ่อน
เขายังเบิกคู่คน
ยายลีน่ะไห้บ่ดัง ยายลีน่ะไห้บ่ดัง เช็ดน้ำตาย่างเข้าไปพุ่นแล้ว
ยายลีก็ไห้วื้อ
เออ เออ ทำอิฐน่ะไห้
เสียงเขาไห้น่ะก็เสียงสนั่นอยู่ ก็สิบ่ไห้เนาะ ก็อีลอยน่ะเสียงเวิร์กๆอยู่
คอยนะ เห็นรถเขาจอดหลายคันเนาะทางนั้น เขาว่า มันบ่แม่นรถจักรนะ ว่ามันต่ำรถฮุนไดเขาต่ำ เขารถวีโก้เขาคือในใจ แล้วพาว่าบักอ้อย บักอ้อย มันอ้อยบ่ มันลง มันรับค่าพวงมาลัยบ่ ไปแม่นอำมาลานอนแค่นี้
บ่เอา
อันอ้อยๆเนี่ยเขาเอิ้นมันเอารถไป เสียงเอิ้น
มันก็จับรถออก
เออ
มันบ่ได้แล่นไป
ของได้ยินแต่เสียงอ้อยๆ เขาว่ามันหั่นแหละอุบัติเหตุ บ่ได้ว่าอำมาลา
เกลือหมูก็ทันได้เกลือแล้วก็จับรถใหญ่วิ่งออกพู้นโลกมันก็ เฮ้ย เขาก็ไปทัน
บ่ได้ว่าอำมาลาได้ว่าอ้อย
เขาหันก็เอาขึ้นออก นอนยังโจมปะปะอยู่
เอาเสียงผู้ไห้เขาว่า อ้อย อ้อย
เออ เจ้าว่ารถผู้ใดมาตามบ่แม่เฒ่า
อ้อยเกลือหมูละเอิ้น
อันนั้นจะว่าเจ้าว่านั่นรถผู้ใดมาตาม เจ้าว่ารถข่อยแล้ว
รถผู้ใดให้คือว่ารถ
ยังดีนะมันก็นำไปฮอดสวรรค์ผู้ใด
ไป ไปหมด ให้ไว้ผิดถือบ่
สองผัวเมียน่ะนำไปฮอดสวรรค์ผู้ใดพี่น้องเอ้ย
บ่โทษพูดโทษพี่
เอาคืนมันก็มา
ข่อยต้องนำไปจนสุดเส้นทาง
เมื่อคืนเขาก็มาจอบพี่น้อง เจ้าของรถที่อำมาลาไปตามเขาก็มาเฝ้าได้
นั่นแล้ว
แล้วหมู่บ้านนี่อยู่สวรรค์เขาก็ตามไป
มันก็ดีมาเรื่อยๆแล้ว แต่ก่อนเลยเจ้าก็เฮ็ด
ถ้าบ่สนใจเฮาก็อยากเอาผิดอยู่ได๋ แต่ว่าถ้าเขาสนใจเฮาก็อนุโลมให้เนาะ
นั่นแล้วอันเขาบ่ให้เจ้านำผัวเฒ่าตลอดชีวิตก็ย้อนเฮามีความดีหั้นแล้ว เฮาไปเฮ็ดนำเขาจนแต่ต้นจนจบ
แม่น
เขาก็เลยจบแต่ค่านั้น
เช้าก็โทรมา
คันเฮาเฮ็ดขาดร้อยว่าเสียเงินโลดบ่ได้แล้วเด้
มันอยากไป
อันนี้เฮาเฮ็ดนำจนสุด
แล้วว่าทางว่าเขาสิมา เขาสิมา
เอา
มันก็มา
พังว่านี่มันมาเอาเบอร์โทรมันจะไปตามไปบ่
แล้วคืนมันก็มาอีกคืนนี่ มื้อแต่มันมา
อยู่คืนนี้
จักข่าวอ่ะ มันเข้าโทรมาแต่เยอะ มึงอยากได้เบอร์โทร
แบกมันรับ
บ่ มันเอาเบอร์โทรให้
เด็กก็ตายยังแพง โอ้ เดี๋ยวคนในคงได้
โอ้ย ให้เพิ่นไปเฮ็ดตีนกะต้าให้กะต้าจกนี่แล้วก็ไปให้เพิ่นเฮ็ดให้แม่แม่แกง
ว่าก็กินยาแล้วเว้ย
กำลังวนกินข้าวกันจ้าพี่น้อง
คนปวดไว้
แต่ก่อนไอจนเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวห้วย ข้อยซื้อยาแก้ไอนะมันหมอเนยยังจักยังจักเม็ดบ่ บ่ได้ลืมเอามาให้
ยังได้เม็ดอยู่
เออ
มากินเลยเฮ้ย
ยังอาบน้ำ
กิน
ไปบ่ให้มันซื้อมาให้
แต่รู้ว่าก็ยังหน้าแดงอยู่นะ โอ้โห
อ้า ตัวไอจนเหี่ยวเหี่ยผู้ใดบ่แม่นว่า
เหี่ยวเหี่ยเลย
เออ ไอเจ็บเบิดอันนี้
ตั้งแต่แพมเพิร์ส
บอกว่าอันไปอันเนาะ อำมาลานี่ก็จังไอไปแล่นออก มันแตกโคมเด้อ เอาไปได้เอามาเจ้ามาคามชู
โอ้ย แต่ว่าเพิ่นว่า คนย่างย่งย่งกะแพกันอยู่ไปเรื่อยๆ เห็นหัวบ่ได้อยู่เลย กันก็อยากเมือครับ
เขาสิให้นอน 3 มื้อเนาะ บ่ไหวแล้วสู นอนบ่หลับเฮ้ย ผู้เจ็บก็ฮ้องโวยโอยอยู่
นอนสบายคืน
อีห่านะ หันใจบอกอะ
สิตาย สิตายเขาก็ค้างหรอวะ มันบ่ทั่วท้อง
โอ้ย หุนหวย
โอ้ เขาสิตาย
บักห่านอนเจ็บนะผาหันน่ะ
สิขาด
นอนบ่ค่อยตั้งก็ดู เจ็บ เจ็บ
เมื่อมาเพิ่นนอนน่ะเด้
นอนเจ็บอยู่ก็ค่อยตั้งอยู่ โห
โอ้ย ยกสติจะเขาคักขนาดเลย ตัวเองก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ
ห้องว่า
บ่ได้ปลุกเขาจะวอน
นางพยาบาลมามันยังบ่ลงบ่
บาดเขาสิมารอบดึกเนาะ เขาก็นอน
ก็เดิก ยามเดิกเขาก็นอน
เออ มีแต่ตี 5 เขาก็ตี 4 เขาก็ลุก
ตี 4 ตกค่ำ แต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ไป
อ่ะ พี่น้องจ๋า มันเราภาษากันเด้อจ้า กันขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสวัสดีจ้า